สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูตั๊กนะคะคุณครูการศิรีวันนี้พบกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะและเราพบกันในเรื่องของรื่นรถสักวาค่ะ ซึ่งเป็น ความรู้ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะซึ่งอยู่ในบทที่3ของหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านหนังสือให้ฟังโดยที่จะมีรูปภาพประกอบนะคะถ้าเด็กๆคนไหนอยากฝึกอ่านนะคะก็เปิดหนังสือนะคะในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะหน้าที่30ได้เลยนะคะ บ้านของลุงตลับค่ะ อยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมที่ลุงอยู่ตลิ่งชันที่เรียกว่าตลิ่งชันเพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่ง ลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หายนะคะลุงตลับ สานตะกร้า และกระบุง ขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับ เพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อยเพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะเพราะให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับลุงเด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบลุงตลับก็ขยับตัวตรงแล้วก็เริ่มร้องสักวาให้กับเด็กๆฟัง สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้ม ด้วยลมลม แม้นล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบ ชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินนา ระอาเอ่ย เสียงร้องสักวาของลุงตลับ ช่างสดใสไพเราะและได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลกแต่มีความหมายชวนให้คิด เป็นอย่างไร ทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ รู้บ้างครับ เด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึก บทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อนเขาลอยเรือ ร้องโต้ตอบกันเวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งเดี๋ยวนั้น แต่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละหนูเอ้ย คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด ว่าแต่หนู หนูชอบไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่า เรื่องของการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะก็จะมีคนชอบ แต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงบทสักวาบทนี้ไว้นะ พูดจบลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน ลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตามเสียงดังไม่แพ้กัน สักกวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้นล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย เป็นไงบ้างคะเด็กๆรื่นรสสักวา สนุกไหมคะ คุณลุงตลับเป็นคนแบบไหนนะคะเด็กๆคุณลุงตลับเป็นคนตลก นั่นแหละค่ะ บทเรื่องนี้นะคะเขาเล่นกับคำควบกล้ำมากไม่ว่าจะเป็นลุงตลับ พูดตลก ตลิ่งชันยังมีคำ อักษรนำอีกหลายอย่างแล้วก็คำควบกล้ำอีกหลายอย่างซึ่งแน่นอนค่ะ ในบทนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดที่เป็นเรื่องของคำควบกล้ำแล้วก็อักษรนำเข้ามาในท้ายบทดังนั้น คุณครูก็จะสั่งงานนะคะ ในการทบทวนความรู้เป็นรายชั่วโมงแล้วก็อาจจะมีการดึงนะคะ คลิปบางคลิปที่เคยเรียนรู้มาบ้างแล้วในเรื่องของคำนำอักษรนำแล้วก็ คำควบกล้ำนะคะมาให้เด็กๆทำเป็นรายชั่วโมงเด็กๆจะได้ไม่สับสนนะคะไม่ต้องกังวล คำสั่งอยู่ในเล่มเอกสารออนแฮนด์หมดแล้วนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ฝากในเรื่องของบท สักวานะคะรื่นรสสักวาเป็นบท กลอนอาขยานนะคะ บทที่3ของหนังสือวรรณคดีลำนำไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้ากับวิชาภาษาไทยคุณครูตั๊กการศิริอุดมศิลป์ เจอกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ